วันนี้วันที่ห้านะครับ
เออทำสวยฮะ
เดือนพฤศเดือนมิถุนายน
เอ๊ะ
เวลาตอนนี้ประมาณเที่ยงกว่า
รอหนึ่งขี่ช้างเหรอ
ณ ปัจจุบันตอนนี้เราอยู่ที่เออจังหวัดบุรีรัมย์เรากำลังจะไปไปวะไปไหนพี่ตั้ม
วัดป่าเขาน้อย
วัดป่าเขาน้อยนะครับ
พระอาจารย์สุวัฒน์สุวัฒน์โจครับ
เราสถานที่ต่อไปเราจะไปไหนต่อกัน
เราจะ เดินทางไป ที่อ่าอุทยานประวัติศาสตร์ครับปราสาทหินเขาพนมรุ้ง
โอเค นั่นคือจุดมุ่งหมายปลายทางนะครับ แต่ระหว่างทางมันจะแวะตรงไหนบ้างเรายังไม่รู้
อ่าเติมน้ำมันที่ปั๊มปตทก่อนก็ได้ครับ
<laughs> โอเค โอเค
ไม่เป็นไรไปก่อนไปก่อน
ไปไหม
นี่คือสนาม iMobile Stadium นะครับ ของทีมบุรีรัมย์ พี อี เอ ครับ
โอ้ใหญ่มาก
ใหญ่มาก แม่เจ้า นี่เหลือไทยแลนด์ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงปราสาทเขาพนมรุ้งแล้วนะครับ ตั้มว่ายังไง
จุดนี้จะเป็น ศูนย์บริการข้อมูลเกี่ยวกับอุทยานประวัติศาสตร์หินเขาพนมรุ้งนะครับ
อ๋อ
ที่รู้เพราะว่าป้ายมันเขียนบอกครับ
อ่าถ่ายละ
ตอนนี้เรา ก็กำลังเดินมาถึงอุทยานแห่งชาติเขาพนมรุ้งนะครับ ข้างหลังก็เป็นทางขึ้นนะครับ เราต้องไป เสียค่าบัตรขึ้นนะครับ อุทยานนะครับ ตามผมมาเลยครับ
โอเค ตึ้ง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 
ราคาก็ตามเรทนี้เลยนะครับ สัญชาติไทยก็
ไทย
ยี่สิบบาทครับ
อ๋อฮะ
ถึงสามสิบ
ตอน
แต่ถ้าเป็นสัญชาติอื่นแบบ ลาวเขมรยวน
อ่า
เซเนกัลไอวอรี่โคสต์ก็คงจะประมาณนี้แหละครับ
อ่า
โอเค งั้นเราไปกันต่อเลยครับ
หน่วยหน่วยเป็นอะไร ดอลลาร์
บัตร
โอเค พี่หนุ่ยเรียบร้อย
อันนี้คือบัตรนะครับ บัตรที่เราซื้อเมื่อกี้คนละสามสิบบาทได้เที่ยวสองปราสาทนะครับ ปราสาทเขาพนมรุ้งและปราสาทเมืองต่ำนะครับ
โอเค
คือข้างหลังก็คือเป็นทางเดินที่เราจะเดินข้ามขึ้นไปนะครับ ครับเราไปดูปราสาทเขาพนมรุ้งกัน
อกหักซ้ำๆก็เจ็บมาซ้ำซ้อน กับความพ่ายแพ้ไม่มีใครจำที่ไม่มีใครสอน
โอเค อ่ะพี่หนุ่ย เห็นพี่หนุ่ยแล้ว
ตอนนี้เราก็มาถึง ตัวปราสาทนะครับ ถ้าเรามองไปทางนี้เราจะเห็นตัวปราสาท ตั้งตระหง่านเป็นเส้นตรงขนาน มองเห็นร่องรอยของอารยธรรมโบราณนะครับ ของ อดีตที่ผ่านมา ดูแล้วสวยงามมาก
อ่ะที่
หลังจากที่เราเดินมาจากมุมนู้นนะครับ เราก็ เดิน ขึ้นเขาขึ้นมาเกือบถึงตัวปราสาทนะครับ ตัวปราสาทก็อยู่ข้างหลังของผมนะครับ ตั้งแต่งานดู มั่นคงแข็งแรง และสวยงามครับ ต่อไปเราจะเดินเข้าไปชมในตัวปราสาทนะครับ แล้วไปอ่านดูว่าประวัติความเป็นมาเป็นยังไงบ้าง ครับผม
ทนปวดร้าว จีบสาวก็ล้มเหลว ต้องเป็นที่โหลทำไรก็แปะเละเทะตุ้มเป๊ะลอยถ้อยเหลือเกิน ไม่เป็นไรพวกเราเราเดินต่อไปยังมีความหวังรออยู่ อาจเกิดมาเพื่อแพ้แต่ไม่ได้เกิดมาเพื่อท้อ ชีวิต
แล้วในตอนนี้เราก็มาถึงปางที่เรียกว่าพระนารายณ์บรรทมสินธุ์นะครับ โดยจะสามารถดูได้จากภาพแกะสลักด้านบนนี้ครับ พระนารายณ์บรรทมสินธุ์เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวิษณุอนันตสา ยินปัทมานาพินครับ เป็นภารกิจของพระวิษณุ ที่เกี่ยวกับการสร้างโลกเมื่อสิ้นกันไปแล้วโลกจะถูกทำลายลง พระพรหมก็จะทำหน้าที่ในการสร้างโลกขึ้นมาอีกครั้ง หรือที่ว่าเรียกว่าพระพรหมเป็นผู้สร้างโลก
ตรงนี้เป็นมุมที่เราสามารถมองเห็นตัวปราสาทได้ วิวดีที่สุดนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังของปราสาทที่เราเดินลอดผ่านช่องประตูมานะครับ ดูสวยงามมากครับ
ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาอ้างว้างที่ไร ในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ่มในใจ
อันนี้เราก็มาถึงปราสาทเมืองต่ำนะครับ เป็น ปราสาทของ อารยธรรมขอมอีกปราสาทหนึ่งที่ห่างจาก ปราสาทเขาพนมรุ้งประมาณ แปด กิโลนะครับ ตั้งอยู่บ้านโคกเมือง ปราสาท ตามที่ได้อ่านประวัติจาก guideline นะครับ guideline guideline บอกว่า มันสร้างขึ้นเพื่อถวายเป็น ที่สักการะของศาสนาฮินดู ตามความเชื่อของฮินดูสร้างถวายพระศิวะ ประตูที่สร้างก็คล้ายๆกันกับปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ ประตูจะ ตั้งเรียงกันตั้งแต่บานแรกจนถึง บานสุดท้ายนะครับ ลอง ดูเลยครับ
เนื่องจากย้อนหลังไปเมื่อประมาณพันกว่าปีที่แล้วครับ ลัทธิอิทธิพลความเชื่อของศาสนาฮินดูยังมีอิทธิพลมากในแถบนี้ การสร้างปราสาท ลักษณะปราสาทต่างๆจึงมีลักษณะคล้ายคลึงกัน ดังที่ท่านได้เห็นภาพต่างๆต่อไปนี้ ขอเชิญตาม พิธีกรของเราไปเลยครับ
ตรงนี้ก็เป็นดนตรีดึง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  สี่หนึ่ง ยังถ่ายอยู่นะเนี่ย
ตามแผนผังที่ให้มานะครับ ไกด์ไลน์ที่เราดูมาวันนี้นะครับ มันจะแบ่งปราสาทออกเป็นห้าส่วนด้วยกันนะครับ จะเป็นเอ่อระหว่างซุ้มประตูสี่สี่ทิศเลยนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ซุ้มประตูจะอยู่ตรงกลางระหว่าง เอ่อมุมระหว่างมุมสี่เหลี่ยมนะครับจะเป็นสี่เหลี่ยม เอ่อตรงกลาง จะเป็นตัวปราสาทนะครับ อยู่ตรงกลาง แล้วก็มีต้นมะม่วงต้นหนึ่งด้วยครับใช่ป่ะใช่ต้นมะม่วงป่ะตั้ม
อืมไม่แน่
ผมว่าไม่ใช่
ต้นอะไร แต่ข้างในจะเป็นสระนะครับเราลองไปดูประวัติที่อยู่ ริมสระกันครับว่าเขาเขียนตามมาอ่านประวัติของสระน้ำเลยนะครับเขาบอกว่าเป็นสระน้ำล้อมรอบด้วยระเบียงคดมีลักษณะเหมือนตัว L ในภาษาอังกฤษเพราะมีทางเข้าตัดผ่านทั้งสี่ด้านของผนัง ของสระสุด้วยศิลาแลงลดหลั่นกันเหมือนขั้นบันได ที่ขอบสระจะสลักเป็นตัวนาคนะครับ แต่
ในนาควะ
รู้สึกว่าจะ
อ๋อนั่นไงนาค
มุมเลยนะครับ
โอเคนาค
ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงไปอาบน้ำนะครับตั้งแต่สมัยโบราณ ตามความเชื่อของ กลุ่มชนอารยธรรมโบราณตั้งแต่ หนึ่งพัน ปีที่ผ่านมาหรือ ตามไกด์ไลน์กันบอกว่าตรงครึ่งศตวรรษที่สิบหกนะครับ ดูแบบอืมสร้างได้ไงนะครับ
เจอของจริงครับ
ส่วนกลุ่มนี้จะเรียกว่ากลุ่มปราสาททั้งห้าองค์ ซึ่งยกพื้นสูงบนฐานศิลาแลงค่ะ และจะยกพื้นสูงบนฐานเดียวกัน เป็นการจำลองสวรรค์หรือจักรวาลในศาสนาฮินดูค่ะ จากการขุดแต่งนะคะ ได้พบศิวลึงบริเวณปราสาทประธานค่ะ ทำให้สันนิษฐานได้ว่าปราสาทนนเต่าสร้างถวายแด่พระศิวะค่ะ แต่ปัจจุบันนี้นะคะได้นำศิวลึงและฐานโยนีไปเก็บไว้ที่ศูนย์ข้อมูลปราสาทพนมรุ้งแล้วค่ะ แต่ก่อนนะคะปราสาทจะสูงค่ะลดหลั่นกันขึ้นไปรวมห้าชั้นค่ะ ปัจจุบันนะคะจะพังทลายเหลือเพียงสองชั้นครึ่ง แต่ของปราสาทประธานสร้างไม่ได้ค่ะ เพราะว่าฐานมันเอียงค่ะ ค่ะส่วนปราสาทอีกสี่องค์นะคะ เป็นปราสาทบริวาร มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ มีประตูทางเข้าออกด้านทิศตะวันออกด้านเดียว ส่วนด้านอื่นนะคะ จะก่อทึบเป็นประตูหลอกเลียนแบบประตูไม้ค่ะ หลังคานะคะจะก่อซ้อนลดหลั่นกันขึ้นไปและจะมีบัวยอดประดับอยู่ค่ะ จากการตกแต่งนะคะไม่พบรูปเคารพเหลือแต่แท่นทางรูปเคารพเท่านั้นค่ะ และทำให้สันนิษฐานได้ว่าปราสาทต่างๆสร้างถวายแด่เทพองค์อื่นๆควบคู่ไปด้วยค่ะ เช่นพระอินทร์พระนารายณ์และพระพิฆเนศเป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะไปดูบัวยอดอยู่ด้านหลัง
ช็อต
อันนี้ก็เป็นสระน้ำโบราณนะครับ อายุไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ปีมาแล้ว เราจะมาสัมผัสกับน้ำในสระอาจจะเป็นน้ำทิพย์ก็ได้นะครับ แบบเอ่อลงไปแล้วแบบโชคดีโชคลาภอะไรประมาณนี้
แล้วทำไมพี่ไม่ลงอ่ะ
แดดเริ่มออกครับดูดิ
สัมผัสกับน้ำแล้วน้ำดูรู้สึกว่าเย็นครับ อยากให้แบบอ่ะคุณตั้มคุณตั้มลงมาสัมผัสน้ำหน่อยครับ คุณตั้มกำลังร้อนเนี่ย
แดดเริ่มร้อนแล้วครับ
แดดเริ่มร้อน ในสระสังเกตดูว่าจะมีบัวนะครับ บัวนี่น่าจะพันปีมาแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
พันปีก็ตายหมดแล้วหรอพี่
จากที่ดูตามสังเกตนะครับ ชาวฮินดูโบราณจะมีความเชื่อว่าน้ำจะเป็นสิ่งที่ช่วยคุ้มครองเทวสถานหรือปราสาทต่างๆได้ จึงได้มีการสร้างสระน้ำรอบเทวสถาน
สังเกตนะครับ ทุกมุมของสระน้ำจะมีรูปปั้นแกะสลักนาคราชนะครับ ประจำอยู่ทุกหัวมุมนะครับ ของสระน้ำที่เป็นรูปตัว L ในภาษาอังกฤษนะครับ ประวัติเราก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้เราอาจจะอ่านจากไกด์ไลน์ที่มีนะครับ มันอาจจะนานมาแล้ว
เอาคัดคัดคัด
เพลงเพลงนี้ที่ได้ฟังนั้นฉันไม่ได้แต่เธอรู้ไหมมีปัญหากับหน้าคนดีว่ารู้หรือเปล่าว่าใครที่เขียนเพลงนี้จำเอาไว้ให้ดีว่าเพลงเพลงนี้ที่ได้ฟังนั้นฉันไม่ได้แต่เธอรู้ไหมมีปัญหากับหน้าคนดีว่ารู้หรือเเปล่าว่าใครที่เขียนเพลงนี้จำเอาไว้ให้ดี คนนั้นคือเธอ